อ่ะ โอเค ทีนี้มันก็จะมีอยู่ว่า เอ๊ะปกติแล้วเวลาเราหาลิมิตของฟังก์ชันเนี่ย ถ้าเราไม่ดูจากกราฟ แล้วเราควรทำยังไง หรือการแทนค่าคำตอบของเราก็คือมันมีตัวหนึ่งที่เขาพิสูจน์มาแล้ว ในเรื่องของการหาลิมิตของฟังก์ชัน ตัวนี้ต้องจำ ตัวนี้ต้องจำ จำแล้วก็นำไปใช้ได้เลย ทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตเขาพิสูจน์มาแล้ว ว่าต่อไปนี้เป็นจริง ลิมิตของค่าคงที่ไม่ว่ามันจะเข้าใกล้สู่จำนวนจริงตัวไหนก็ช่าง มันได้ค่าคงที่ตัวนั้นเสมอ ข้อที่2 ลิมิตของฟังก์ชัน เห็นไหมลิมิตของ x กำลัง n เมื่อ x เข้าใกล้ a จะมีค่าเป็น a กำลัง n จากทฤษฎีบทที่ 1 จึงเป็นที่มาว่าเวลาเราหาลิมิตของฟังก์ชันณตรงจุดใด โดยข้อที่ 2 ให้เราแทนค่าตัวนั้นลงไปเลย ไม่ว่าจะดูจากทางซ้าย ไม่ว่าเธอจะดูจากลิมิตทางซ้าย หรือลิมิตทางขวาของฟังก์ชันนั้นก็ตาม ให้แทนค่าณตรงจุดที่เราเนี่ยดูเข้าไปได้เลย ถ้าแทนออกมาแล้วเป็นจำนวนจริง ตอบจำนวนจริงตัวนั้นได้เลย แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเป็นจำนวนจริงก็จริง แทนค่าออกมาแล้วได้ลิมิตเป็นศูนย์ ศูนย์คือจำนวนจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าหาค่าไม่ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วเวลาเราแทนลิมิตออกมาแล้วปุ๊บอาจได้ศูนย์พอดี โอเคทำถูก แต่สรุปผลสุดท้ายบอกว่าหาค่าไม่ได้ มีหลายรุ่นที่สอนมา แล้วในตัวเลือกที่ให้พวกเราทำมีหาค่าไม่ได้ด้วย มีศูนย์ มีตัวเลขอื่นๆ แล้วก็มีคำว่าหาค่าไม่ได้ เราคิดถูก แต่เรากาผิด โอเคไหม กาผิดแทนที่จะได้คะแนนมันก็ไม่ได้คะแนน เพราะฉะนั้นทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตก็คือ แทนค่าไปเลย แทนค่าไปเลย แทนค่าณตรงจุดนั้นไปเลย ตัวอย่างมี1/7เป็นค่าคงที่ ใช่ x เข้าสู่3เขาบอกว่าลิมิตค่าคงที่ก็ได้ค่าคงที่ตัวนั้น x เข้าสู่5ของ x กำลัง3ก็เอา5ไปแทนเลย เอา5ไปแทนเลย แล้วเวลาการเขียนลิมิต ให้พึงระวังนิดนึง เวลาเราหาค่าลิมิต ถ้ายังติดลิมิตอยู่ ตัวแปรต้องอยู่ นะ ตัวแปรต้องอยู่ โอเคนะ ถ้าเธอถอดลิมิตทิ้งไป ตัวแปรก็ต้องหายด้วย ความหมายมันจะคนละอย่างทันที คือสมมติ จะบอกพวกเราว่าอย่างไรดีว่าคำว่าถ้าเขียนอย่างเงี้ยมันจะจริงไหมในเรื่องของตัวที่ต่อไป ลิมิต สังเกตดูนะค่าของลิมิตที่ออกมาจะเป็นจำนวนจริงไม่ใช่ตัวแปรเพราะนั้นเธอจะเขียนสมมุติเธอเขียนอย่างเงี้ยสมมุตินะลิมิตของ x กำลัง3เมื่อ x เข้าสู่0เท่ากับ x กำลัง2บวก1อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือผิดเลย อันนี้เขียนไม่ได้ อันนี้เขียนไม่ได้เพราะว่าการหาค่าลิมิตออกมามันจะต้องออกมาเป็นจำนวนจริงหรือหาค่าไม่ได้เท่านั้น ลิมิตเท่ากับตัวแปรถ้าเขียนแบบนี้ครูให้ผิดเลยครับ แล้วถ้าเป็นข้อสอบที่เป็นวิธีทำครูบอกเลยว่าครูจะให้ผิดตั้งแต่บรรทัดที่ผิดมาเลย บรรทัดอื่นๆครูไม่ดู เพราะฉะนั้น เวลาเราแสดงวิธีทำข้อสอบแสดงวิธีทำเนี่ย ที่ได้คะแนนน้อยที่มันผิดเยอะเพราะสมมุติว่าเธอผิดตั้งแต่บรรทัดแรกเธอทำมา10บรรทัดผิดตั้งแต่บรรทัดแรกเพราะฉะนั้นบรรทัดที่2 3 4 5 6 7 8 9 10ครูไม่ดู แสดงว่าผิดมาหมดเลย โอเคนะ มี10บรรทัดผิดตั้งแต่บรรทัดที่5ครูก็จะให้คะแนน4บรรทัดแรก บรรทัดต่อมาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการตรวจในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงเพื่อที่จะให้เราเอาไปใช้ต่อในระดับมหาวิทยาลัยว่าเวลาเธอเขียน เวลาเราเขียนเวลาเราดูต่างๆเนี่ยให้เราดูดีๆด้วยเพราะข้อสอบเรียนต่อข้อสอบมหาวิทยาลัยเป็นข้อสอบข้อเขียน 99% นะครับเป็นข้อสอบ 99% คือต้องเขียนทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นก็คืออยากรู้ว่าถ้าครูเขาดูเขามักจะตรวจให้อาจารย์มหาวิทยาลัยดูเนี่ยเขาจะตรวจผิด ให้ทันให้ตั้งแต่เขาดูแบบภาพรวมก่อนดูผิดตั้งแต่บรรทัดไหน เขาจะให้ บรรทัดถัดมาเนี่ยจะไม่ดูจะให้คะแนนบรรทัดแค่นั้น นี่ตรงเนี้ยอยากให้พึงระวังไว้เฉยๆของเราเนี่ยอาจจะมีการตรวจอยู่ก็คือตามที่บอกไว้ ก็คือว่า ถ้าผิดคะแนนสอบให้ทำแบบฝึกหัดส่งแล้วมันมีผิดเยอะจะมีผลต่อคะแนนไหมไม่มีเยอะไม่มีแค่อยากให้เรารู้ว่าถ้าเวลาไปเรียนจริงๆเนี่ยเขาจะคิดยังไงกับคะแนนเฉยๆ อ่ะทีนี้เมื่อเราได้มาแล้วแต่ตัวที่สำคัญในเรื่องของทฤษฎีลิมิตข้อ1ลิมิตค่าคงที่ได้ค่าคงที่ข้อ2ลิมิตของฟังก์ชันอะไรเงี้ยเราก็เอาค่าตัวนั้นแทนลงไปเลยนอกจากนี้เรายังมีทฤษฎีลิมิตอีก ทฤษฎีลิมิตอีกตัวหนึ่ง ทฤษฎีลิมิตอีกตัวหนึ่งที่เราเอาไปใช้ แต่อย่าลืมว่า ตอนนี้ เขาให้มา3ตัว A L M F กับ G เป็นฟังก์ชันf กับ g เป็นฟังก์ชัน ตัวนี้บ่งบอกว่า fx มีลิมิตณตรงจุด A gx ก็มีลิมิตณตรงจุด A เพราะนั้นถ้าฟังก์ชันทั้งคู่มีลิมิตทั้งคู่ ถ้าฟังก์ชันมีลิมิตทั้งคู่นะ สมบัติเหล่านี้จริง สมบัติเหล่านี้จริง มีค่าคงที่คูณกับฟังก์ชัน ดึงค่าคงที่ตัวนี้ออกมานอกลิมิตได้ แล้วหาลิมิตเฉพาะฟังก์ชันก่อนจบ ข้อที่ 2 3 4 5 ลิมิตของฟังก์ชัน สามารถทะลุเข้าไปได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นลิมิต f ต้องหาได้นะ ลิมิต g ต้องหาได้นะ ไม่ใช่แค่ 2 ฟังก์ชันบวกกัน 2 ฟังก์ชันลบกัน 2 ฟังก์ชันคูณกัน 2 ฟังก์ชันหารกันไม่ใช่ เธอจะมี 4-5 ฟังก์ชันบวกลบคูณหารกันก็ช่าง แต่ฟังก์ชันทุกตัวต้องมีลิมิตณตรงจุดนั้น กระจายเข้าไปได้เลย ลิมิตทะลุเข้าไปได้ครับ ลิมิตทะลุเข้าไปได้ แต่เพราะข้อพึงระวังของนิดนึงก็คือข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ต้องพึงระวังนิดนึงว่าถ้าเราจะกระจายเข้าไปลิมิตของตัวหารต้องไม่เป็น0ลิมิตของตัวหารต้องไม่เป็น0ข้อที่ 6 เนี่ย ฟังก์ชันหลักของเราคือฟังก์ชันนี้ ยกกำลังด้วยจำนวนเต็มบวก แต่ความหมายของข้อนี้คือยังไง สามารถเอาลิมิตทะลุเข้าไปหาตัวฟังก์ชันข้างในก่อน แล้วยกกำลังที่หลังได้ เรายกกำลังที่หลังได้ ถอดรากก็เช่นเดียวกัน ถอดรากก็เช่นเดียวกัน สามารถที่จะเอาลิมิตทะลุเข้าไปในรากได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่า ไอ้ตัวฟังก์ชันของเราต้องนิยามนะ คำว่าต้องนิยามคือต้องมีค่าในถอดออกมาแล้วต้องเป็นจำนวนจริง มันใช้ไม่ได้ทุกกรณี แต่ถ้ากรณีที่ตัวที่เราจะเอาไปบวกลบคูณหารกันเนี่ย ตัวมันต้องมีลิมิตณตรงจุดนั้นด้วย ลิมิตทะลุเข้าไปในบวกลบคูณหารได้ อย่าไปสับสนที่ข้อ 5 ครู mark ไว้ พอเราเรียนเรื่องต่อไปเราจะไปสับสน เราจะไปสับสนกับสิ่งที่เราเรียกว่าอนุพันธ์ อนุพันธ์ของผลหารไม่ได้หาแบบนี้นะ แต่ลิมิตใช้ได้ ตัวนี้ เป็นทฤษฎีที่จริงในเรื่องของลำดับด้วยเช่นเดียวกัน ลำดับก็สามารถทำได้ทุกอย่างนี้สามารถทำได้ทั้งหมด ตัวอย่างเช่นตัวนี้ ตัวอย่างเช่น ถ้าแสดงวิธีทำจริงๆเนี่ยต้องทำแบบนี้ แสดงวิธีทำจริงๆก็คือเธอต้องไปดูว่าโจทย์เราต้องการหาลิมิตของตัวนี้ เราต้องการหาลิมิตของตัวนี้เธอเห็นไหมว่าตัวนี้มันมีฟังก์ชันอยู่3ฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกของเราคือฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันที่2คือ 3x ฟังก์ชันที่3คือเลข4มันมี3ฟังก์ชันที่บวกลบกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราลองเช็คดูซิว่าไอ้ตัวฟังก์ชันนี้นะมันหาลิมิตณตรงจุดที่เป็นเลข5ได้ไหม ฟังก์ชันที่2หาได้ไหม ฟังก์ชันที่3หาได้ไหม อีตัวฟังก์ชันที่3มันไม่ยาก เพราะมันเป็นลิมิตของค่าคงที่ถูกไหมครับ เพราะนั้นมันหาค่าได้อยู่แล้ว แล้วอีตัว2ตัวแรกเนี่ย มันหาค่าได้ไหม ถ้าหาค่าได้ เธอทะลุเข้าแบบนี้ได้เลย ทะลุเข้าไปได้เลย ซึ่งมันหาค่าได้หมดอยู่แล้ว เพราะครูบอกว่าถ้าแทนเข้าไปแล้วมันเป็นจำนวนจริงตอบได้เลย โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าวิธีการของเขาเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันก็จะไปชนกับนี้ด้วยนะ ฟังก์ชันนี้เรามองเลข2เป็นค่าคงที่ครับ แล้วมองฟังก์ชันใหม่ เราสามารถดึงเลข2มาไว้ข้างหน้าได้ เลข3เป็นค่าคงที่ดึงออกมาข้างนอกอย่างนี้ได้ จึงเกิดข้อนี้ จึงเกิดข้อนี้ อันนี้คือวิธีทำที่ทำแบบละเอียด แล้วเราก็ได้คำตอบมา แต่ถ้าเธอแน่ใจ ถ้าเราแน่ใจว่าลิมิตของตัวข้างในหาค่าได้หมดเลย หาค่าได้หมดเลย เราสามารถเขียนลัด2บรรทัดได้ ลัด2บรรทัดนี้มาที่บรรทัดนี้ได้เลย เพราะเรารู้ว่าลิมิตแต่ละตัวมันหาค่าได้ไง เราก็แทนค่าเข้าไป แล้วมันเป็นจำนวนจริงเราก็ตอบได้เลยครับ อนุญาตให้เขียนแบบนี้ได้ แต่อยากให้รู้ว่าจริงๆแล้วมันใช้ทฤษฎีในข้อ1ถึงข้อ8หรือข้อ9ที่ผ่านมาเมื่อกี้ของทฤษฎีที่2ว่าเราสามารถทะลุลิมิตเข้าไปได้นะ สำหรับข้อที่7ก็เช่นเดียวกัน ข้อที่7เนี่ยถ้าเรามองเนี่ย ให้เธอมองตัวนี้ คือฟังก์ชัน f มองตัวนี้คือฟังก์ชัน g โอเคไหมครับมองเป็นฟังก์ชัน f กับมองเป็นฟังก์ชัน g แล้วหลังจากนั้น เราก็แยกหาลิมิตของตัวบน เห็นไหมครูแยกหาลิมิตตัวบน กับ แยกหาลิมิตตัวล่าง ลิมิตตัวบนหาแล้ว เป็นจำนวนจริง ลิมิตตัวข้างล่าง หาแล้วก็เป็นจำนวนจริง เพราะนั้นลิมิตตัวล่างเป็นศูนย์ไหมครับ ไม่เป็นเนาะพอไม่เป็นเราก็เลยสามารถที่จะ คล้ายๆกับเอาลิมิตทะลุเข้ามาหา2อันนี้ได้ คำตอบก็คือค่านี้ แต่เราสามารถละได้เลยนะคือหมายความว่าแทนในใจได้ถ้าตัวบนเป็นจำนวนจริงตัวล่างเป็นจำนวนจริงเธอแทนในใจเข้ามาได้เลย แต่อันนี้คืออยากให้รู้ว่าเราใช้ทฤษฎีลิมิตของข้อที่เป็นลิมิตผลหาร อยากให้มองออกอยากให้มองออกเฉยๆ ตัวต่อมาที่เราจะพูดถึงเนี่ย เขามองตัวนี้คือฟังก์ชันหนึ่ง เธอจำได้ไหมว่าลิมิตของ f(x) ทั้งหมดยกกำลัง n ให้หาลิมิตของ f(x) ก่อนแล้วค่อยยกกำลัง n ทีหลัง อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันก็คือ มองตัวนี้เป็นฟังก์ชัน f(x) ยกกำลัง n n ของเราในกรณีของตัวอย่างที่8นะคือเลข4ครับ เธอก็หาลิมิตของตัวนี้ก่อนไง เป็นจำนวนจริงไหมเป็นเสร็จแล้วยกกำลังทีหลังนะครับ นี่คือทฤษฎีของตัวนี้ ถ้าเป็นข้อที่9ข้อที่9ก็ใช้หลักการเดียวกัน มองอันนี้คือฟังก์ชันข้างใน รากที่3คือถอดรูท พอเราสามารถทะลุเข้าไปได้เลย เราสามารถทะลุเข้าไปได้เลยพอทะลุเข้าไปได้ปุ๊บเราก็หาลิมิตได้ ทีนี้เพื่อความสะดวกในการเขียน ไอ้ตัว ยกกำลังเนี่ยเรามีอยู่แล้วว่า ถ้าเรานิยาม p กับ q เนี่ยถ้ามันหาค่าได้ a เป็นจำนวนจริงที่ไม่ใช่0 a ยกกำลัง p ส่วน q เนี่ยเรานิยามออกมาเป็นยังไงครับ โทษ ขออภัยเร็ว ตอนนี้ถ้า p ของเราเนี่ยมากกว่า0แล้วก็ p ของเราไม่เท่ากับ1นะ p เป็นจำนวนเต็มนะครับ p ของเราเป็นจำนวนเต็มa ยกกำลัง1ส่วน p มันคือรากที่ p ของ a โอเคไหม ตรงนี้คือเรื่องของเลขยกกำลังตอนวิชาพื้นฐานม.5 เวลาพื้นฐานม.5 เวลายกกำลังแบบนี้เพราะนั้นไอ้ตัวนี้มันเป็นรากที่3มันก็เลยยกกำลัง1ส่วน3ได้โอเคนะครับ ยกกำลัง1ส่วน3ได้ ครูไม่ห่วงห้องเราห้องเราสามารถที่จะ ห้องเราน่าจะสามารถที่จะบวกลบเลขได้อยู่แล้ว บวกลบเลขได้อยู่แล้ว ไม่น่ามีปัญหาเนาะกับการบวกลบเลข กับการบวกลบเลข แต่ข้อพึงระวังนิดนึงก็คือ ทุกครั้งที่เวลาเราหาลิมิตของฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีตัวแปรอยู่แล้วตัวแปรของเราเนี่ยถอดรากที่เป็นเลขคู่ถ้าเราไม่แน่ใจว่าตัวแปรของเราเป็นบวกไหมเนี่ยให้ใส่ absolute ก่อน แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย อย่างเช่นถ้าเป็น x กำลัง3แล้วถอดรากที่2เนี่ย อันนี้มันแน่ใจได้ชัดเจนว่า x จะหาค่าได้ก็ต่อเมื่อ x เป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น เท่าที x เป็นจำนวนจริงบวกเท่านั้น x เป็นจำนวนจริงลบไม่ได้ เพราะว่าถ้า x เป็นจำนวนจริงลบเมื่อไหร่เนี่ย มันจะ ทำให้รากที่2ไม่นิยาม ตัวนี้เวลาเธอเขียนแยกตัวประกอบออกมาเนี่ย เธอเขียนอย่างนี้ได้ไม่มีปัญหา x ตัวนี้ไม่ต้องใส่ absolute โอเคไหมครับ x ตัวนี้เราไม่ต้องใส่ absolute แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นตัวนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นตัวนี้ อย่างเงี้ย x มันเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบ เพราะยกกำลังสองมันเป็นบวกเสมอ แล้วถอดรากเลขรากที่2ได้เสมอด้วยสำหรับทุกค่า x ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ ต้องพึงระวังนิดนึง ต้องพึงระวังนิดนึง ที่บอกว่าพึงระวังตรงนี้ แต่ตอนที่เราเรียนเรื่องของลิมิตของลำดับอนันต์ ลิมิตของลำดับอนันต์จะเห็นว่าตอนที่ครูเขาสอนเนี่ย ครูเขาดึง n ออกมาได้เลย ไม่ต้องมี absolute n เหตุผลเพราะ n ที่เขาดูเนี่ย มันเป็น n ที่เข้าใกล้ infinity ซึ่งเป็นจำนวนจริงบวก มันเข้าใกล้จำนวนจริงบวกอยู่แล้ว เพราะนั้น n ของเราเป็นเลขบวกอยู่แล้ว บนเรื่องของลำดับนะ เวลาถอดออกมาเนี่ยจะเห็นว่าถ้าหาลิมิตของลำดับอนันต์เนี่ยทำไม n ของเราเนี่ยถึงไม่ถอดออกมาแล้วเป็น absolute n เพราะ n ที่เราดูเนี่ยสุดท้ายเราก็ดู n เข้าใกล้ infinity อยู่ดี โอเคนะครับ n เข้าใกล้ infinity อยู่ดีนะ คราวนี้ มันก็จะเกิดปัญหาว่า อ้าว โอเค ไอ้ตัวเนี้ย เธอจะจำก็ได้ เธอจะเขียนก็ได้ เธอจะไม่ดูก็ได้ มันก็คือหลักการเดียวกันก็คือว่าถ้ามันเป็นฟังก์ชันพหุนามเนี่ย ก็สรุปแล้วก็คือเราเอา x เข้าใกล้จำนวนจริงตัวไหน เราเอาจำนวนจริงตัวนั้นไปแทนได้เลยเนาะ แต่มันจะเกิดกรณีปัญหานี้ครับ ลองหาตัวนี้ดูครับ ลองหาโจทย์ที่10ดูครับ แทนเข้าไปแล้วมันเป็นจำนวนจริงไหมอ่ะ คือ แทนเข้าไปแล้วเป็นจำนวนจริงไหม ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ จริงๆแล้ว ก่อนที่จะเป็นข้อที่10เนี่ยนะ ก่อนที่จะเป็นตัวอย่างที่10เนี่ยนะ ก็คืออยากให้พวกเราแทนตัวนี้ดูว่าถ้าสมมุติว่าครูหาลิมิตของตัวนี้ ครูบอกว่า อ้าวคุณครูก็แทนไปเลย แทน x ด้วย1เข้าไปเลย เป็นจำนวนจริงไหมครับ ไม่ ตัวนี้เราแน่ใจได้ทันทีเลยว่ามันไม่ใช่จำนวนจริง ถูกไหมครับ พอมันไม่ใช่จำนวนจริงปุ๊บ ตัวนี้แน่นอน โอเค ตัวเนี้ยถ้าแทนเราได้สไตล์แบบเนี้ย ตอบเลยว่า หาค่าไม่ได้ อันนี้โอเคเลย ตอบเลยว่าหาค่าไม่ได้ แต่เธอเชื่อไหมว่าถ้าครูสลับที่กันปั๊บ บางคนก็จะตอบหาค่าไม่ได้เหมือนกัน สลับที่ระหว่างเศษกับส่วน มันจะได้0ส่วน2คือตัวเนี้ย คือพอแทนมาแล้วทำโจทย์ไปเยอะๆ อาจจะเบลอมั้ง ได้อันนี้แหละ แต่ก็ตอบอันนี้เหมือนกันกับเพื่อน มี แล้วก็เราไม่ต้องหัวเราะนะ มีจริงๆ แล้วมีทุกรุ่น โจทย์ที่มัน หรือว่าทำมา เอ้า ก็เลยงงว่า0ส่วน2มันไม่ใช่จำนวนจริงเหรอ อะไรอย่างนี้ ก็สิ่งแรกที่มอง ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเราแทนเข้าไปแล้ว มันเป็นจำนวนจริง ครูบอกว่าตอบได้เลย แต่ถ้ามันเป็นจำนวนจริงที่ตัวเศษไม่ใช่ศูนย์ แต่ในขณะที่ตัวส่วนเป็นศูนย์ มันคือหาค่าไม่ได้แน่ๆครับ ตอบเลยว่าหาค่าไม่ได้ แต่ถ้าแทนแล้วเป็นดังตัวอย่างที่10อันนี้มันเขียนวิธีมายากมากอ่ะ ช่างมันอ่ะ แทนลงไปดูเลย เกิดอะไรขึ้น 0ส่วน0ใช่ไหม 1ลบ1หารด้วย1กำลัง2ลบ1 0ส่วน0 0ส่วน0ตามมาแล้ว 0ส่วน0ใช่จำนวนจริงไหมครับ 0ส่วน0ใช่จำนวนจริงไหม มันก็ไม่ใช่จำนวนจริงอ่ะ ตอนที่เรานิยามการหาร เราบอกว่าจำนวนทุกตัวยกเว้น0หาร0เนี่ย จำนวนจริงทุกตัว เวลาจำนวนจริงทุกตัวยกเว้น0หาร0เนี่ย คือมันหาค่าไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ถูกไหม แล้ว0ส่วน0น่ะ นี่แหละ เกิดปัญหาตรงนี้แหละ อ้าว แล้ว0ส่วน0ล่ะ เกิดอะไรขึ้น 0ส่วน0 0ส่วน0มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นรูปแบบที่ไม่นิยาม เพราะเราไม่นิยามการหารด้วย0ข้อสังเกตอีกตัวหนึ่งก็คือ เราดูที่ x เข้าใกล้1เพราะฉะนั้นเราดูถ้า x เข้าใกล้1 x เป็น1ไหมครับ ไม่เป็น แสดงว่าถ้า x ไม่ใช่ 1 x กำลังสองลบ1ก็ไม่ใช่0แน่ๆ แค่มันเข้าใกล้เฉยๆ ตัวบนน่ะเข้าใกล้0ตัวล่างก็เข้าใกล้0เหมือนกัน x เข้าใกล้1 x ไม่เท่ากับ1ครับ นั่นหมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะต้องมีบางตัวที่สามารถตัดทอนกันได้อยู่ โอเคไหมครับ มันต้องมีบางตัวที่เราตัดทอนกันได้อยู่ พอเราตัดทอนกันได้เนี่ย หารกันได้ มันก็จะเหลือลิมิตของอีกแบบหนึ่ง แต่2อันนี้มันมีค่าเท่ากัน เขาก็เลยมาแยกตัวประกอบให้ดู ปรากฏว่า พอแยกตัวประกอบให้ดู มันมีอันนี้เกิดขึ้น2อัน x เข้าใกล้1มี x ลบ1ทั้งคู่ x เข้าใกล้1 x ไม่ใช่1 x ลบ1เป็น0ไหมครับ ไม่เป็น พอ x ลบ1ไม่ใช่0เราก็หารกันได้ อย่างเงี้ยเราหารกันได้ เธอต้องแน่ใจก่อนตอนที่ถ้ามันไม่ใช่ตัวแปร อย่างเช่น2ส่วน5หารด้วยโทษที2หารด้วย2คูณ5เธอสามารถตัด2ได้ เพราะเธอแน่ใจว่า2ไม่ใช่0โอเคไหมครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็น x หารด้วย5x เราจะตัด x ได้ไหม x หารด้วย 5x เราจะเอา x บนกับ x ล่างเนี่ยตัดกันได้ไหม คำตอบคือยังตัดไม่ได้จนกว่าเราจะแน่ใจว่า x ตัวนั้นไม่ใช่0โอเคไหมครับ เพราะเราไม่นิยามการหารด้วย0ในโลกของจำนวนจริงเราไม่นิยามการหารด้วย0การนิที่บอกว่าไม่นิยามการหารด้วย0มันจึงเกิดคำหนึ่งที่เกิดขึ้นคำว่า non zero divisor non zero divisor คือถ้ามี2ตัวบนจำนวนจริงแล้วคูณกันเป็น0มันจะบังคับให้ตัวใดตัวหนึ่งเป็น0แน่ๆโอเคนะครับ บนจำนวนจริงนะ บนจำนวนจริง เพราะนั้นตัวนี้ x เข้าใกล้1 x ไม่ใช่1เพราะนั้น x ลบ1จึงไม่เป็น0พอหารฟังก์ชันออกมาแล้ว เนี่ย ด้วยความที่เราดู x ไม่ใช่1อยู่แล้ว เพราะนั้นอีตัวฟังก์ชันนี้กับฟังก์ชันนี้ มองผิวเผินคนละฟังก์ชัน แน่ๆ คนละฟังก์ชันแน่ๆ ฟังก์ชันหนึ่งคือ x ลบ1หารด้วย x กำลังสองลบ1อีกฟังก์ชันหนึ่งคือ1ส่วนด้วย x บวก1แต่ถ้า x ไม่ใช่1อีก2อันเนี้ยมันจะมีลิมิตเป็นตัวเดียวกัน สรุปจากข้อที่10คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น0ส่วน0นะ ให้แทนค่าไปเลย ถ้าเป็น0ส่วน0 ถ้าเป็น0ส่วน0เราจะต้องกระทำกับบางอย่างในฟังก์ชันนั้น เพื่อที่จะหาตัวที่มันมีร่วมกันแล้วหารกันออกมา บางอย่างที่ว่าคืออย่างที่หนึ่ง คือการแยกตัวประกอบไง ตัวนี้แยกตัวประกอบไง อย่างที่สอง อย่างเช่นตัวนี้ จะแยกตัวประกอบยังไง แทน0ลงไปข้างบนคือ0กำลัง2บวก9ถอดรากที่2ได้3 3ลบ3เป็น0ข้างบนเศษเป็น0แน่ครับ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างส่วนก็0ถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ยังตอบไม่ได้เพราะมันคืออยู่ในรูป0ส่วน0เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงมันอ่ะแยกตัวประกอบได้ไหม คำตอบคือมีถ้ามันมีรูทมันแยกตัวประกอบไม่ได้เราต้องทำอีกแบบหนึ่ง ลักษณะของการทำ โดยเอาตัวนี้มาคูณเนี่ยเราเรียกว่าการคูณด้วยคอนจูเกตหรือสังยุค เมื่อคูณไปแล้วค่าที่ได้จะไม่เท่าเดิมอย่าลืมหารออกคูณด้วยตัวไหนหารด้วยตัวนั้น มันจะมีค่าเท่าเดิมโอเคนะครับ เหมือนเรามีเลข5อยู่แล้ว5สมมุติว่าครูเอา3มาคูณครูต้องหารด้วย3ออกมันถึงจะกลับมาเป็น5เหมือนเดิมโอเคไหมครับ เพราะนั้นไอ้ตัวฟังก์ชันแบบนี้เราจำเป็นต้องคูณด้วยคอนจูเกตถามว่าคูณเข้าไปทำไมคูณเข้าไปเพื่อที่จะจัดรูปมันนิดนึง เปลี่ยนรูปมันพอเปลี่ยนรูปมันเสร็จแล้ว อ่ะพอเราเปลี่ยนรูปมันเสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีการกระบวนการเดียวกัน x เข้าสู่0 x ไม่ใช่0เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มี x อยู่มันก็สามารถตัดทอนกันได้ ตัวนี้9ลบ9หมดแน่นอน ก็จะเหลือเศษข้างบนคือ x กำลังสอง ข้างล่างคือ x กำลังสองหารด้วยค่าที่เกิดขึ้น ใช่ไหมครับ x เข้าใกล้0 x ไม่ใช่0เพราะฉะนั้น x กำลังสองก็ไม่เป็น0ตัดกันได้ หรือหารกันได้ ก็จะเหลือค่านี้ ก็เอาไปหาลิมิต แล้วข้อสังเกตดูเลยนะว่ากับการที่เราหาข้อตัวนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย เวลาครูมีตัวแปรตัวนี้ครูจะมีตัวนี้ด้วย แล้วพอเวลาครูถอดลิมิตออกตัวแปรครูก็หายด้วย โอเคไหม เพราะฉะนั้นลักษณะของการหาลิมิตจะเป็นแบบนี้ ลิมิตของฟังก์ชันแทนค่าไปเลย เมื่อแทนค่าแล้วเป็นจำนวนจริงตอบเลยแทนค่าแล้วเป็นจำนวนจริงเป็นจำนวนจริงตัวหนึ่งที่ไม่ใช่0หาร0หาค่าไม่ได้ แทนแล้วเป็น0ส่วน0ต้องใช้กระบวนการบางอย่างเช่น เพื่อที่จะดึงตัวประกอบมันออกมาหารกันเช่น แยกตัวประกอบ คูณ conjugate ดังนั้นพวกเราก็สามารถทำแบบฝึกหัด 2.1 หรือ 1 2.1 คอควายได้ โอเคไหมครับ 2.1 คอควายได้ ให้ทำแบบฝึกหัด 2.1 คอควายนะ โอเคครับ วันนี้เอาแค่นี้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ